สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เอาข้อมูลเกี่ยวกับกรดอะมิโนแอซิดทั้ง 20 ชนิดนะครับ ที่อยู่ในร่างกายของเราเนาะทั้งที่ร่างกายสร้างได้และสร้างไม่ได้นะครับ มาแบ่งปันทุกคนวันนี้นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่จำเป็นนะครับ แล้วก็มันมีหน้าที่อะไรนะวันนี้เราตามไปกันครับ ทีนี้ลองมาดู Essential Amino Acid กันบ้างนะครับ หรือที่เรียกว่า EAA นะครับ ก็คือกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง 9 ชนิด ซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้นะครับจำเป็นต้องได้รับสารอาหารนะครับ อันแรกเลยก็คือฮิสติดีนนะครับจำเป็นต่อการเจริญเติบโตการสร้างเซลล์เม็ดเลือด และการสังเคราะห์สารฮีโมโกลบินนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือไอโซลูซีนนะครับจะช่วยเรื่องพลังงานของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็การซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะครับ อันที่3เนี่ยก็คือลูซีนนะครับกระตุ้นการสร้างสังเคราะห์โปรตีน ช่วยการลดสลายกล้ามเนื้อนะครับ อันที่4นะครับก็คือไลซีนเนาะสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ดูดซึมแคลเซียมนะครับ อันที่5นะครับเมไทโอนีนช่วยในการเผาผลาญไขมัน แล้วก็การสร้างเซลล์นะครับ อันที่6นะครับฟีนิลาลานีนนะครับเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนโดปามีน แล้วก็อะดรีนาลีนนะครับอันที่7นะครับเรียกว่าทรีโอนีนนะครับช่วยรักษาความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อแล้วก็เนื้อเยื่อนะครับ อันที่ 8 ก็คือทริปโทเฟนนะครับเป็นสารตั้งต้นของเซโรโทนินนะครับช่วยควบคุมการนอนหลับและอารมณ์นะครับ อันที่9นะครับก็คือวาลีนนะครับช่วยในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อ แล้วก็การรักษาสมดุลไนโตรเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนๆทราบแล้วนะครับ Essential Amino Acid 9 ชนิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่เราเอามาเป็นมาตรฐานในการที่เราจะหาโปรตีนสักยี่ห้อหนึ่งมาทานนะครับ ถ้าเกิดว่ามี Essential Amino Acid ครบทั้ง 9 ชนิดนะครับ และแก้แหล่งที่มามั่นใจได้นะครับ ก็สามารถใช้แบรนด์นั้นๆ ได้เลยนะครับ เพราะว่า 9 ชนิดนี้ร่างกายสังเคราะห์ไม่ได้ แต่ร่างกายต้องการนะครับ